สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้นะคะ เมนูแซ่บๆอีกแล้ว แกงไก่บ้านใส่ ฟักเด้อพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย แกงไก่บ้านใส่ฟักนะคะหม้อเบ้อเร่อเลย วันนี้จัดหนักจัดเต็มนะคะหม้อใหญ่เลย เนี่ยค่ะ มาเด้อน้องแหม่มเอ้ยกินแกงไก่บ้านใส่หมักฟักเด้อ สุกเลยได้เนี่ย เดี๋ยวป้าอรก็จะปรุงปรุงรสชาตินะคะ จางหรือเค็มอะไรก็ว่าไปเนาะ เนี่ยก็ใส่ฟักลงไปแล้วนะคะ ฟักก็สุกเรียบร้อยแล้ว ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวก็จะตามด้วยใบแมงลักเนาะ เดี๋ยวปรุงรสชาติให้กลมกล่อมก่อน ชูรส น้ำปูน้ำปลาก็ ใส่ให้ ได้รสชาติแล้วก็ใส่ ใส่ใบ แมงลักแล้วก็จบนะคะ โอเคนะคะ สุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลยวันนี้ แกงไก่บ้าน ใส่ฟักทอง โอ้ยบ่แม่นฟักทองมันนี่ ใส่ฟักนะคะพ่อแม่พี่น้องพรก็พูดผิดอีกแล้วขออภัยนะคะ มาค่ะทุกคน แกงไก่ใส่หมักฟัก <coughs> นี่ก็ต้มถั่วดินเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ปิ้งปลาปิ้งปลาแดก นี่ก็ส้มปลาน้อยเด้อ แจ่วบองอันนี้ก็ได้ แจ่วปลาแดกปิ้ง แซ่บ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 มื้อนี้เมนูมาเด้อมาเด้อ ข้าวแลงข้าวแลง เป็นจั่งใดยาพอดีอยู่บ่แกงไก่
แซ่บอยู่
บ่ แซ่บอยู่เนาะ เป่าในได้มันฮ้อน อีโพคือท่านไหนมาอีโพ ยังเป็นงุ่มน้ำน้องหมาอยู่มาได้โพเอ้ย เอามาพริกล้อ พริกล้อก่อนเนี่ย ใส่ส้มปลาหน่อย มาค่ะมาค่ะทุกคน แซ่บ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  อืม ยาผ้าเอาละบัดนี้เป่าซะก่อนเด้อยาเอ้ยมันฮ้อน ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้ ยังอยู่สามเปียง เดี๋ยวหาซื้อ ซื้อเนื้อหมูมาต้ม ต้มจืด สด หมักฟัก ส้มปลาน้อยพริกเบิดเด้อพ่อแม่น้องแซ่บแห้ง โอเคนะคะ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ย่าก็อิ่มเรียบร้อยแล้ว ป้าอรก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ